เอาเด็กๆ มานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็วมาสวัสดีปีใหม่กันก่อน อยู่ตรงโน้นไปอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงต้นคริสต์มาสนู่นปะ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ยวาย เอามาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้วท่านผู้ชมช่อง YouTube เร็ว สวัสดีค่ะอันนี้ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คน อ่า สวัสดีทุกคนขอให้ ปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่ดีเริ่มต้นกับ สิ่งใหม่ๆ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยและต่างแดน นะ นี่ครับดูวุ่นวายหน่อย ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเลยอันนี้เรียวๆ เนี่ยทุกคนดูดูสนุกสนานตามภาษาเด็กเนาะ <laughs> ไม่ว่ากันนะทุกคนอันนี้ อันนี้ผมเรียวๆนะ ไม่ได้ไม่ได้เตรียมไม่ได้มีบทมีอะไรให้ก็แค่มา กล่าวสวัสดีทุกคน นะครับ ฝาก ฝากติดตามช่อง ฝากกดติดตามช่องกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยจ้า อ่าบ๊ายบาย บาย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  เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ